ครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผมมาแล้วครับคลิปยักษ์เขียวนะครับแต่ว่ามือนี่บ่แม่นยักษ์เขียวใหญ่เด้อพี่น้องเป็นลูกยักษ์เขียวนะครับ เอฟ ซี มาจากขอนแก่นนะครับก็อยากให้เราแนะนำนะครับเป็นเพราะเหตุใดที่ลุงชวนลงคลิปไปคลิปหนึ่งเห็นว่าพี่น้องว่า อ้อยในที่เกิดแล้วเนี่ยลุงชวนขายสิบบาทนะครับถ้าส่งไปให้พี่น้องขอตาละสี่บาทห้าสิบเราก็คิดว่าถ้ามาเอาจังซี่มันเร็วกว่าแล้วก็คำว่าพลาดบ่มีแม่นบ่ครับ
ครับผม
จังใดรบกวนแนะนำนะครับมาจากไสครับซื้อซื้อซื้อพร้อมเด้อหมู่บ้านเอาให้ละเอียดได้ครับพี่น้องเอฟซี
ครับผม โอ้ครับผมผม
จะได้ไปเบิ่ง
เอ่อ ชื่อสกุลพล แสงโคตรนะครับ อยู่บ้านโสกนกเต็น ตำบลโสกนกเต็น อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะครับ
ครับผม
เห็นจากในคลิปแม่นบ่
เห็นจากในคลิปของลุงชวนนี่แหละครับ
ที่ว่าเห็นโพสต์อันเนี้ยเนาะอันที่ว่า
ก็เลย ครับ
ต้นกล้า
ครับผม ครับ
แต่ว่ายัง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 มีอีกอยู่
ครับผม
เอ่อท่านใดอยากได้สนใจใกล้ๆที่มีโอกาสแลนมานะครับนี่แลนมาก็ร้อยกว่าโลเนาะ
ครับผม
คิดว่าที่เอาไปปลูก
เอาไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ครับผม
ขยายพันธุ์ เอ่อ เอฟ ซี ฟังเมืองพลเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดเห็นก็ จำซื้อบ้านซื้อซื้อตัวเราดีๆเนาะเราเป็นอาจารย์นะครับก็จะได้ให้เป็นแปลงสาธิตอยู่พุ่นว่าอ้อยยักษ์เขียวจากลุงชวนแบบนี้ พี่น้องท่านใดอยากได้นะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า แปด ห้า pre-order ได้นะครับสั่งได้ให้ลุงชวนเพาะไว้ให้ก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาลุงชวนตัดอ้อยมันมีเศษนะครับเศษอันสั้นนี่เขารอแค่แหล่ส่งบ่ได้ลุงชวนก็มาบังมาบังมาบังแล้วก็มาเพาะไว้นะครับ เป็นพันธุ์แท้นะครับบ่แม่นเป็นพันธุ์เทียมพันธุ์แท้จากสวนลุงชวนแน่นอนนะครับมื้อนี้เรามาฮอดบ้านเลยฮอดบ้านลุงชวนเลยอันนี้บ่แม่นบ้านลุงชวนนะครับเป็นบ้านพี่สาว
ครับผม ครับ ครับ
แต่ว่าบ้านลุงชวนมันเข้าไปบ่ได้ลุงชวนลงไกลอยู่ตอนนี้เขาห้ามคนนอกเข้าพูดนะเป็นส่วนตัวซะแล้วเพิ่นนะเอาจังใดก็ต้องฝากอาจารย์นะครับ
ครับผมครับ
ให้ไปขยายพันธุ์
ครับ
อ้อยยักษ์เขียวสวนลุงชวนนะครับ เอฟ ซี ทั้งพุ่นเมืองพลขอนแก่นนะครับก็ให้ฝากไปเบิ่งทั้งพุ่นนะครับมื้อนี้ก็บ่มีอย่างหลายนะครับนอกจากว่าตอนแรกว่าที่เฮ็ดคลิปเออเอาขึ้นรถนะครับพี่น้องนี่คือขึ้นรถนี่ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ นอนะครับร้อยห้าสิบถุง คิดว่าทันคิดว่าได้นะครับพี่น้องคิดฮอดพี่น้องก็เลยเฮ็ดคลิปเอาจังซี่เอาจังซี่ก็เป็นอันว่ารู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านี่คือถุงละสิบบาทนะครับบางอันก็มีสองอันนะครับนี่บางอันก็มีสองมีสามมีอันเดียวนะครับ แล้วแต่ไอ้ลำใหญ่ลำน้อยแล้วมันสิเกิดนะครับส่วนมากจะใส่สองตาขึ้นไปนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเกิดตาเดียว คลิปนี้ขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องที่ติดตามผู้ใดสนใจอย่าลืมนะครับ pre-order ได้นะครับท่านขี่ข้านเอาไปปลูกหรือว่าที่เอาไปแซมไปยังหรือว่ามีที่หน่อยๆมาเอาที่บ้านลุงชวนได้เลยนอละสิบบาทนะครับขอบคุณหลายๆครับเอาลาผู้ชมครับสวัสดีครับไปพ้อกันอยู่เมืองพลครับผม